แม่แม่คิดอะไรอยู่แม่
กูไม่ได้คิดอะไรค่ะอีโง่ คิดทำงาน นั่นหรือยัง
ก็ไลฟ์ไปแล้ว
กราบสวัสดีค่ะนะคะวันนี้โอ้ยเป็นวันที่ว่าพักผ่อนนะคะเพราะฉะนั้นอาบน้ำอะไรเสร็จเราต้องมาทาเซรั่มโซของคุณหมอนะคะขวดนี้ค่ะ นะคะเซรั่มโซของเราต้องปังปุริเยค่ะเอามาดูกันค่ะอืม มาดูกันนะคะอืมนี่ค่ะทาจริงอะไรจริงนะคะไม่ได้จกตาค่ะนี่อ่า
แม่หันมามองกล้องดีๆแม่โอเค
แหมเอียกูก็มองอยู่แต่พอดีว่าตามันเหล่ไปสัตว์ ค่ะ
<laughs> อย่าเที่ยว
หาเก่งก็ดีดีดอก
ใครแกล้งแม่ไม่
ค่ะ ก็มึงไง
ไม่แกล้งตัวเองอ่ะ
แหมมาเกงตัวเองมึงดูแข้งขามึงสิดอกลายยิ่งกว่าอะไรนะคะอืม
<laughs>
ทาเลยค่ะเห็นไหมโอ้ยน้ำใสมากหน้าฉ่ำมากรสมากเนี่ยค่ะ
เลิศ สวยมากแม่ยัวเพชรสุด
อืม นะคะเนี่ยเซรั่มของคุณหมอใช้แล้วแห้งเร็วเห็นไหมเนี่ยอืม
อ่ะ
ซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดีมากอืม
ไหนดูสิ
อืมนี่ค่ะเซรั่มโซนี่อ่านว่าโซนะคะ
ช่วยผิวอะไรแม่
ช่วยให้ผิวนะคะ ลดรอยกระจุดด่างดำอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยได้ค่ะนะคะทำให้
ให้ผิวกระจ่างใสขึ้น
ใช่ให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ดูดีมีออร่าค่ะนะคะเออ
แม่ไม่เปิดไฟละแม่เปิด
นะคะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์มั่งวันนี้นะคะ
เออ
เอออ่านคอมเมนต์มั่ง อย่าแกล้งแม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะนะคะแม่หญิงลีนะคะวันนี้อาบน้ำเพิ่งเสร็จเช็ดตัวเพิ่งเสร็จแต่ใส่ใส่ผ้าขาวม้าอยู่นะคะ ครีมเขาทาคอได้เด้อแม่จ๋าได้ค่ะก็ลูบลงมาเลยค่ะลูบลงมาเลยนะคะอยากให้แม่ทาคอกูจะทาให้ดูอ่ะอืมนะคะทาเลยค่ะโอเค
เอาแม่
อืมเนี่ยนะคะ ลูบๆเข้าไปค่ะอืม อืมนะคะ หน้าใสมากฟันทองเหมือนกัน <laughs> โอ้ยฟันทองเดี๋ยวกูจะไปนั้นแล้วค่ะคุณหมอเขานัดมาแล้วนะคะ
เออ
เออคิวคุณหมอต้องมาค่ะอย่าเมาแกงฉันมากเกินไป
อ่ะ
ออกไปอีสัตว์เออไอ้ไนท์นะคะออกไปอีสัตว์ไม่ต้องออกไปไหน
แม่ก็บอกไปสิว่าแม่เป็นดาราสาวแล้วตอนนี้
ไว้สาค่ะแม่ไว้สาเจ้าค่ะไว้สาทุกคนนะคะกราบสวัสดีนะคะวันนี้แม่หญิงลีมาไลฟ์สดในเพจของเรานะคะเพจก่อตั้งแล้วก็เพจทำให้แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกคำพูดกราบทุกกราบขอบพระคุณทุกข้อความนะคะเพราะฉะนั้นนะนะคะ บันไดก้าวแรกที่แม่หญิงลีมีความปลาบปลื้มปิติใจมากก็คือพวกเธอนะคะที่เป็นแรงผลักดันให้แม่หญิงลีได้มาสู่จุดนี้ค่ะทำตามฝันของแม่หญิงลีนะคะนี่ค่ะเซรั่มโซของคุณหมอเห็นไหมคะเนี่ยนะคะของเขาใช้ดีจริงๆเห็นไหมซึมซาบเร็วมากทำให้ช่วยเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ สีเล็บได้แดงอกเออ หาโรยไปกองท้ายของพี่พอดนองไปกองท้ายของพี่พอดค่ะนะคะของพี่พจน์อานนท์เขาให้เปลี่ยนสีเล็บให้สีแดงฉ่ำมงไหมเออนะคะใส่เกงในหรือยังใส่แล้วค่ะใส่แล้วค่ะใส่แล้วนะคะแม่คิดถึงปัตตานีไหมคิดถึงคิดถึงมากๆเมืองทิพย์เราเราต้องคิดถึงนะคะคิดถึงวันวันคิดถึงวันว่านเดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ออฟไม่ว่าจะเป็นแม่
แม่
เนียนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนนำพระแม่เนียนไรคิดถึงมากเลย
ไอ ไม่ต้องบอกไปเขาไม่ได้ดูไลฟ์แม่
เอ้าลูกหลานเขาดูไรอีง้อ อีเปรตนี่ประจำพอกูไล่สดแล้วชอบแหกปากมามึงนึกว่ามึงสวยแล้วเหรออีเอี้ย
เออ
นะคะ วันนี้ตอนสองทุ่มแม่มาแถวสาย สายไหมสายไหมตรงไหนอะ
ฮะ
สายไหมตรงไหนอะ เขาบอกว่าตอนนี้วันนี้สองทุ่มแม่มาสายไหมไหม
รู้จักแต่สายใต้แม่
อืม ผักไปเวียยาวๆอย่างไรเปรตเด้อสายตายใต้เปรตมึงกูรอบเมืองทิพครานี่นี่โอ้ยกูไม่รู้จักแล้วค่ะสายนั่นน่ะต้องรู้จักสายเมืองทิพย์เท่านั้นค่ะเออเห็นวาวหัวนมนะคะแม่ไม่ค่ะแม่ปิดจุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทำนมหมอไหนคะหมอกุลเดชค่ะนะคะผ้าจะหลุดก็เปิดไปเลยสิคะไม่ต้องเปิดค่ะหวายแบบนี้แหละ อย่าอนาจารอยากเห็นทรงหนีบผมเออเดี๋ยวได้เห็นค่ะเดี๋ยวได้เห็นเพราะว่าแม่ทำผมแห้งเดี๋ยวก็ให้อีทิพย์หนีบผมให้ แม่ไล่กล้องนี้แต่แม่มองกล้องไหนอืมกระตากูเลยยายมองกล้องได้เลยล่ะ อ่าโดยหาแกงกูดีๆอืมมึงอย่างเบียร์ก็มาช่วยเปลี่ยน เล่นตาให้กูตาเออ แม่มีกีจริงไหมคะ ค่ะทุกอย่างก็มีมีมีหรือไม่มีค่ะเราค่อยมาดูกันนะ
แม่แล้วเมื่อกี้อะไร ผุงออกจากปากอย่างนี้
ดอกหญ้าในป่าปูนค่ะดอกหญ้าในป่าปูนแม่ก็ยังเป็นแม่ของพวกเธอนะคะแล้วก็เป็นพี่หญิงลีคนเดิมค่ะไม่มีเปลี่ยน
อันนี้อ่ะ จริงๆแล้วเซรั่มเนี้ยมันมีขวดสีดำด้วยนะบังเอิญน่ะใช้หมดไปแล้วน้องใช้จริงอะไรจริงเนี่ย
อืม ใช่ ใช้จริงไงมันก็หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือขวดสีขาวนะคะขวดสีดำเรียกว่าโซลอโล
อ้าวขวดขวดนี้ก่อนอ้าว
นะคะ เดี๋ยวขวดสีดำก่อนนี่บอกไปเมื่อกี้นี่หรอกนะคะขวดสีดำเรียกโซลอโลสรรพคุณลดสิวเหมาะสำหรับคนเป็นสิวหรือคนที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะหน้าพังไงนะคะแต่ว่าขวดสีขาวสีชมพูเนี่ยเรียกว่านะคะโซโลไวท์สรรพคุณช่วยกระจ่างใส
อร่อย
นะคะลดรอยดำฝ้ากระเนี่ยขวดละเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะเพราะฉะนั้นจัดกันไปเลยนะคะ เซรั่มคุณหมอนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไอ ปักปักไอ ปักหมุดไว้นะ
กี่แม่กี่นิ้วมึงไม่ต้องมาถามกีกูหรอกค่ะนะคะกูเป็นกระเทยแท้แล้วก็นะคะกระเทยที่ว่าไม่ได้มี กียาวออกมาค่ะจำไว้
คือยังไงแม่คือยังไง
เอ้าก็ไม่ได้ตายไปจากใจไงง้อ นะคะ
แม่ แล้วกระเทยแท้มันเป็นยังไงเหรอ
พวกปากหมาเรื่องตาฟันอย่าพูดมากให้เกียรติแกบ้างใช่
ใช่เออ
นะคะใช่ข้อความนี้ถูกต้อง
ก็แม่บอกไปสิอย่างน้อยแม่ก็มีเต้าหลวง
นะคะ นะคะโอ้ยอีสัตว์ออกไปไม่ใช่ว่ามาพูดแต่เรื่องผู้ชาย โอ้ย
<laughs>
ไม่มีกูไม่มีใครทั้งสิ้น
เออ เออแล้ว
เพราะว่าของดีมันไม่มีใครมันจะมารักจริงกับกระเทยกูถามสิ
เอาเลยเห็นวันก่อนเห็นว่ามีเต้าหลวง
โอ้ยเพียงแต่มาขายขำขายโง่
จริงเหรอเอาเลยไม่เลิกไปแล้วเหรอสรุป
ไม่กูไม่มีกูบอกตรงๆเลย เอฟ ซี ค่ะเชื่อฉันได้เลยฉันไม่มีจริงๆเพราะว่าอีพวก ปั่นพวกสมองหมาปัญญาควายไม่เอาแล้วปวดหัว
อ๋อ
มาขายขำแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ก็คือว่าหาใหม่จบแม่
นะ โอ้ยหาใหม่ก็ถ้าว่ามีคนรักจริงก็เปิดโอกาสแต่ถ้าคนไม่ไม่มีคนรักจริงก็คือไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาแล้วจริงๆถึงเราจะเป็นยังไงหน้าตายังไงหน้าตาจะขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงเราก็เป็นตัวเราค่ะขอให้มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด หงบอลาอันใหญ่มากแม่เอ้ยหูบองล้านหน่อยล่ะอืมของกูไม่มีค่ะ
เอ
นะคะ
อก็เปิดไปเลยสิคะแม่บอกสิ
เออ นะคะ
แม่
เขาพูดน่ะอีทิปมึงอย่าแกงอีสัตว์เยี่ย
แม่ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าแม่ไปเดี๋ยวหนูจะได้เป่าผมไม่ปังพราง
เออไม่กินยาคุมไข่ไม่ตายไอ้ไนท์ถ้าว่ามึงอย่าพูดเรื่องแบบนี้นะถ้าพูดเรื่องลามกอย่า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 พิมพ์มานะคะขอร้อง
มา เออ เออ
นะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างกูโอเคค่ะว่า
แม่เป็น
น้องไนท์เป็นคน แรงผลักดันในการบูลลี่แต่ว่านะคะบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะนะคะไม่ต้องก็ได้
<laughs>
ไหนบอกว่าเป็นผู้หญิงแท้อ๋อผู้หญิงแท้ก็ การเป็นอยู่ไงผู้หญิงแท้แต่สักเดี๋ยวนะคะ
เออ
เราทำความขวัญของเราเสร็จเดี๋ยวเราก็มีให้ดูค่ะ
เออก็คือผ่าอะไรแม่
นะคะ ผ่ากีผ่าอะไรเสร็จเดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะมีแน่นอนค่ะเรื่องแบบนั้นไม่ต้องกลัวไม่เกินแก้ค่ะไม่
ไม่ใช่แม่
นะคะไม่เกินสายค่ะฝันไม่สายแน่นอน
แม่ สมมุติว่าแม่มีจริงอ่ะแม่จะเปิดให้ เอฟ ซี ดูไหม
เปิดค่ะกูยอมพูดเลยว่ากูเปิดอืม
เหรอ เพราะว่ามีแล้วสวยเออ
ใช่ เออกูยอมเปิดให้ดูค่ะ
เปิดเลยใช่ไหม
นะคะ เออมีกีหมอผ่าวันไหนเดี๋ยวกูจะไลฟ์สดบอกเลยค่ะ อืม
แม่นุ้นน่ะมาแล้วนุ้นน่ะ
เอาเลย นะคะ
แม่ปอย
ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ นะคะแรงมากไม่แรงหรอกค่ะพูดตรงๆนะคะตรงไปตรงมา
นี่ใช่ไหม
รักแม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์นะคะที่มีวันนี้นะคะขอบคุณมากจริงๆไม่มีวันลืมตราบชีวิตนี้สิ้นลมหายใจก็ไม่มีวันลืม เอฟ ซี ดีๆคำพูดดีๆนะคะถึงใครจะบูลลี่จะด่าอะไรใครจะให้เกียรติไม่ให้เกียรติก็แล้วแต่ดุลพินิจของเธอแล้วกันนะคะ ผ่ากีแล้วหนึ่งเออถ้ามีโอกาสเราก็ทำตามความฝันไงลูกเพราะของเรามันไม่เหมือนผู้ชายมันใช้งานไม่ได้มันก็ต้องผ่าไปเลยให้เป็นผู้หญิงไปเลยค่ะ
ก็ผ่าไปเลยสิคะนะ
เออเปิดแล้วหนึ่งขอบคุณค่ะน้องกอร์ดอนฟลาวเวอร์นะคะ
Golden Flower
เอ อ
อ่าเซรั่มอะไรแม่วันนี้
เอาไดเป่าปากพ่อใหญ่ลีหน่อยเออไม่ต้องค่ะเออไม่ต้องนี่กระเป๋าบนหัวนี่ก็พ่อเดี๋ยวไม่รอได้รอนแล้วนะคะ อืม อะไรอีกอ่ะ มีกี่มีกี่แล้วหนึ่งเออขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะจะไม่มีวันลืมเอาเอาออกห่างหนังหัวหน่อยร้อน
<laughs> ร้อนเหรอเมื่อกี้
ใช่ร้อนมันจี้จี้เข้าหนังหัวเกิน นะคะ
ไม่ใช่ใดอ่ะมันมันไม่ค่อยร้อนก็เลยต้องจี้ใกล้ๆหน่อย
รักแม้รักแม้เท่าฝ่ามาร์กเออขอบคุณเลยค่ะขอบคุณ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 แม่จะไปทำตัวแบบนี้แหละลูกจะไม่จะไม่อะไรมากมายนะจริงๆ
อ่ะกินข้าวเดี๋ยว
แม่จะเป็นตัวแม่แม่แล้วก็จะคอยให้กำลังใจพวกที่ทักมา
แล้วนี่
ให้กำลังใจข้อความอะไรถ้าว่าแม่ทำคลิปอวยพรให้ได้แม่ก็จะทำนะคะ
ไม่ใช่ ทีแรกบอกว่าแม่จะเป็นตัวแม่แต่แม่จะผ่ากีแล้วหนึ่ง
อ้าวก็การเป็นตัวกูเนี่ยเป็นนิสัยเป็นข้างในไงเป็นตัวกูเออ
นิสัยยังไงไหนเล่า เอฟ ซีฟังอ่ะ
อ่ะ นะคะความที่ว่าเราอยู่ติดดินไม่เย่อหยิ่งอะไรทั้งสิ้นนี่คือก็เป็นตัวเราไงลูก่
อ่าโอเค ใช
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครไม่ก้าวไม่ก้าวผ่านถึงใครนะคะใครจะบูลลี่เราฉันยินดีค่ะยิ้มตลอดเห็นไหมเออไม่
อืม ว่าสวยคือสวยใช่ไหมแม่
แม่เป่าผมร้อนได้หนึ่งค่ะเป่าผมร้อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะครีม
เซรั่มโซ
โซ ครีมเนี่ยเซรั่มโซของคุณหมอนะคะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูกระจ่างใสนะคะ
คนที่ว่า
ลดสิวกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยได้เลยค่ะนะคะ สีเล็บสวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามีกล้องเดี๋ยวเราถ่ายหนังนะคะของพี่พศวันที่หนึ่งสองสามสี่อีกนะคะ เออของเมษาน่ะใครอยากจะดูใครอยากจะติดตามนะคะรับรองนุกหมากหน่องเออ นะคะสนุกมากค่ะ นะคะสนุกมากจริงๆเพราะฉะนั้น
อ่ะ
นะ
มากินข้าวมา
ฝากหนังไว้ด้วยนะคะฝากหนังไว้ด้วยเดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหิวข้าวมามาเร็ว
นะคะเออเออ
มากินข้าวก่อนมา
มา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 เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน
อ้าวก็ไลฟ์สดไปพาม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 า
นะคะ อ่ะ
ตรงไหนดีอ่ะกินตรงไหน
เดี๋ยวลากมาให้
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาสิ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันค่ะ เออหาด้วยมันปังแม่โอ้ยวันนี้
อุ้ย
แน่แต่เด้
มากินข้าวด้วยกัน เอาไป
ถ่ายถ่ายอาหารไป
เออนี่
อ่า
อ่ะ
นะ
โอเค ตรงนี้เลยลูกได้แล้ว
มันเลิศ
เอามาดูค่ะเนี่ยนะคะอืมมาดูเลยค่ะนี่
อ่ะ อ่ะเอาทานข้าว
อาหาร ทานข้าวกันนะนี่ค่ะ เอาแนะนำนี่ค่ะส้มตำนะคะนี่ค่ะส้มตำสองจานนะคะ
อ่ะ อ่ะแล้ว
นี่ข้าวสวยของเรา
อ่ะ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะคะแล้วก็นี่
โอ้ยราดหน้าหนูไงแม่
เออราดหน้าเออ
อยากกินราดหน้า
นี่ นี่นะคะข้าวซอย
ข้าวซอยโอเคเอาทานเลยมัน
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณมาก
อ่ะแม่นั่งเลย ไม่เป็นไรหนูหนูยืนก็ได้หนูยืนอ่ะ อ่ะ
นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนี่ค่ะน้ำปั่นอีกนะคะนี่น้ำแตงโมปั่นสับปะรดปั่นมีพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจัดกันมาแบบฉ่ำมงนะจ๊ะ
อืม
อืมมาทานกันเลยค่ะ
หิวข้าวนี้
อืม เหมือนกันเลยแหละ นะคะกราบขอบคุณทุกคนนะคะก่อนจะนั้นไปน่ะเนี่ยทานข้าวเห็นไหมอาหารของเราเลิศมากเนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ยส้มตำไทยจริงๆแม่ชอบมาก
ของแม่ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ไม่เผ็ดมาก
จาน
อ๋อโอเค
จานไหนยังไม่เผ็ดมาก
ก็จาน
จานนี้หรือเปล่า
เออเดี๋ยว
ได้ทั้งคู่สั่งมาเหมือนกัน
ได้ทั้งคู่
อ่ะโอเค
อ่ะ ดู
อ่ะ
นะคะอ่ะ
โอเค
อืม นะคะเนี่ย ดูค่ะลูกเนี่ยเห็นไหมส้มตำอืม
อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
โอเค
แซ่บมาก
ไม่มีเก้าอี้
โอเคนะไปก่อนนะคะเอา โอเค bye bye เอฟ ซี เลยอย่าลืม
อย่าลืมเซรั่มโซของคุณหมอนะคะเซรั่มตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ลดรอยกว่าลดรอยคว้ากระจุดด่างดำค่ะขอบคุณค่ะ ร้อยบาทหมอเงือกอับข้าวอืม
อ่ะโอเค bye bye
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ